เอาครับพี่น้องครับนี่เขาเรียกว่าข้าวดีดข้าวเด้งครับ
แตกตอนนั้นหมดเลย
ข้าวหางข้าวละมาน
โอ้ก็ดูช่องมีเจอที่ไหนอะ
เต็มทุ่งนาเลยครับ
ตามร่องน้ำตันหมดเลย
นี่ ครับต้องตัดครับต้องตัดทิ้งครับจ้างคนมาตัดเสียเงินเสียทองค่าจ้างนะครับนี่ครับ
นี่มันนี่ทยอยออกแล้วเนี่ย ดูไอ้ตรงเขียวเนี่ยไอ้ปุ๋ยเดือนนั่นน่ะ
นี่ โอ้โหนี่ครับนี่ครับ นี่เขาเรียกว่าข้าวดีดครับ
ปุ๋ยเดือนนั่นน่ะ
อ้าวมาดูนาเราดิเนี่ยของเราเนี่ย
นี่มันเริ่มออกก็มี
คือ
อีดี
อีดีดเมื่อก่อนเยอะเท่าเขาไหม
โอ้ก่อนเยอะนี่
เมื่อก่อนเยอะไหม
โอ้โหข่าว
เออ
นู่นน่ะ
เต็มทุ่งเลย
โอ้โหมอง
เหรอ
แล้วเนี่ย
<laughs> แต่ตอนนี้มันหายไปไหนหมด
อันนั้นอะไร พวง
นี่ขนาดนาติดกันนะเนี่ย นั่นน่ะ
เนี่ยทุกทีมันจะไม่เสมอหรอก
เหรอ
ไอ้ตรงนี้สูงนี่ต่ำเนี่ยนะ
อ๋อ
แล้วโอ้โหแล้วหญ้า
หญ้าข้าวนกหญ้าหาง
โอ้นี่ ไอ้นั่นเดือย
เหรอ อ๋อเยอะมากเลย
เลยสามเกลือของเรา
เยอะ
ตอนนี้มันหายไปไหนหมดเนี่ย
เนี่ยพว
มีเหลืออยู่ประมาณสัก 1-2% เนาะ นานๆจะเห็นต้นหนึ่งอ่ะ
กมาเห็นเขาอะไรวะแล้ว
มีคนถามไหม
ไม่เห็นมีหญ้าเลยวะ
เขาถามไหมว่าเราใช้อะไร
ไอ้ตัวนี้มักไอ้นี่ทันเดอร์
เนอะ
ตัวไหนครับเทนเดอร์ ใช่ตัวนี้ไหมครับ
นี่
นี่ของ
เอา
ใช่ตัว
จริง
มาดู
นี้ไหมครับ
ของ
ตัว
นี่
จริงเลยเนี่ยเทนเดอร์
ใช่ตัวนี้ไหมครับใช่ตัวนี้ปะครับเทนเดอร์ครับ
เฮอร์คิวลิสเฮอร์คิวลิส
อ่ะ หมัก ตอนไหนครับตอนเกี่ยวข้าว
เกี่ยวข้าวแล้วนะ
เกี่ยวข้าวแล้วก็หมักตัวนี้เลย
เนี่ยหมักทิ้งไว้ครึ่งเดือนนะเนี่ย
อ๋อครับ แล้วก็หลังจากนั้นมาก็ ทำเทือกหว่านข้าว
ครับ
แล้วก็ใช้อะไรต่อหลังจากข้าวออกรวงเอ้ยไม่ใช่
ไอ้ นี่
ข้าวกี่วันนะ ถึงจะใช้ใบหยก
ข้าวได้10 กว่าวัน
10 วันใช้อะไรครับ
10 กว่าวัน
ไม่ยก
เอาใบยกตัวไหนครับตัวนี้ไหมครับ
นี่ใบหยกตัวนี้
โอ้ตัวนี้ใช่ไหมครับ
นี่ตัวนี้
โอ้ตัวนี้
ใบหยก ข้าว20 วัน10 กว่าวันนะครับใส่ใบหยก เสร็จแล้ว
แล้วใช้ฮอร์โมนอะไรฉีดครับเนี่ยตัวเนี้ย
ฮอร์โมนใช่ไหม
ใช้อะไรฮอร์โมนอะไรครับเนี่ย
กิ่งทอง
กิ่งทอง
ตัวไหนตัวนี้ไหมครับ
นี่ตัวนี้กิ่งทองนี่
นี่ฉีดไปกี่รอบฉีดไปกี่รอบ
โอ้ นี่เพิ่งได้รอบเดียว
รอบเดียวเอง โอ้โหอีดีดอีเด้งหายไปเกือบหมดเลย
โอ้โหเยอะ
เมื่อก่อนเยอะบานเลย
ฟางเยอะโอ้โห
<laughs> เมื่อก่อนเต็มทุ่งเลย
ข่าวแล้วโอ้โหเป็นนี่ข่าวแล้ว
<laughs> โอ้โห โอ้โหเหมือน
หายไปเยอะ
มันจะเหมือนนาข้างๆไว้น่ะนาข้างๆน่ะ โน่นอ่ะ
มันต่างเลยนะ
เหมือนกันเลยนะโอ้โหดูสิ โน่นอ่ะ เต็มทุ่งเลย ฝั่งเนี้ยเต็มทุ่งเลยเนี่ย
ของเราดีกว่า
เนี่ยนะโอ้โหนี่ <laughs> ดู
ทุกที่แถบนั้นจะไม่เสมอ
ตรงนี้เต็มทุ่งเลย
ต่ำข้าวจะต่ำให้รอบด้าน
โอ้โหแบบนี้ร้องไห้เลยเนี่ย
เสมอหมดเลยเสมอดูตำร่องมีร่องที่ไหนนะ
พี่น้องครับวันนี้ผมมาวิจัย <laughs> วิเคราะห์ดูข้าวดีดทำไมมันไม่โตครับเพราะว่าข้าวดีดเนี่ย กินเคมีเป็นอาหารครับพี่น้องครับนี่ครับ รากมันจะดำ สั้นจูเลยเพราะว่าอะไรครับ มันไม่แตกกอไม่สามารถแตกกอได้หลังจากที่เราหว่านใบหยกไปนะครับ ต้นมันก็ใหญ่จริงนะครับต้นใหญ่จริงครับนี่ครับ มันออกรวงออกมารวงเดียวนี่ครับ นี่ครับหางนะครับ หางอีดีดนี่เขาเรียกว่าอีดีดอีเด้งครับ ไม่รู้ว่าภาค อันนี้เขาเรียกท่ามะกาเขาเรียกอีดีด นะครับ นี่ครับ มันจะเป็นหางดีดอย่างเงี้ยครับ หางม้ายาวๆนะครับ นี่ครับ ไม่สามารถแตกกอได้เนื่องจากว่ามันไม่ได้กินเคมี เดี๋ยวผมถ่ายให้ใกล้ๆหน่อยนะครับ นี่ครับ ให้เห็นข้าวดีดใกล้ๆเลยนะครับ ของแท้เลยครับพี่น้องครับ นี่ครับ นี่ของแท้เป็นอย่างนี้ครับ มันจะมีหางนะครับ นี่มีหางออกมาอย่างนี้นะครับ เขาเรียกว่าข้าวดีดครับ นี่ โอ้แดดออกแล้วนะครับ ร้อน <laughs> โอเคครับนี่ครับ ข้าวดีดนะครับ กินเคมีเมื่อเราไม่หว่านเคมีมันก็จะยืนต้นอย่างนี้ครับ ต้นเดียวนะครับ ไม่มีแตกกอเลย นี่เขาเรียกว่าใบหยกตัดวงจรการกินอาหารข้าวดีดนะครับ มันจะได้แค่ต้นเดียว ไม่แตกกอ ปกติก็โอ้โหเต็มทุ่งครับกอเบลอแล้วครับ แต่อันนี้แตกกอไม่ได้แล้วนะครับ นี่ครับพี่น้องครับ ชัดเจนครับ